สิบเจ็ดบทสวดพัทเทกระตะขาดาอตีตังนานวาคะเมยย้าณปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติติตมปะหินันตังระปันจานาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธทัมังตะราตะราวิปัสสติยสังหิราสังขุ ปังตังวิธามานุภาลูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรปัจจุบันไม่งอนแงนไม่่อนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนือให้บูปรปกเถิดอัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามานดังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครรอกจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังครันเตนะมะฮเซเนนะมาตุนาพาว่าความ ธรรมโมมหิชรารังอนาตีตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาคีธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมานานาอนาตีตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโวมานาภาโวเราจะ จริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มสโกมหิกรรม,มาทายาโทรกรรม,มยนิกรรม,มพันธุกมมรรมปฏิสระนเรามีกรรมเป็นขององตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกรระยานางวปาปาปะกังวา,า,าตัสธาญาโทภวิสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆเสืบไปเอวังอัมพีเหียเป็นห้ามปัจจวกคิตาพัางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเดิน 19. บ,บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ตุขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาสโสกัปปัตตาจะนิสโสกัปมัตตุสภพปิปานิโนเอตาวตาจารอภิสัมปธรรมปุญญสัมปธรังสภพ,พเทวานุโมทันตุสพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตังตุสัทายาสีรองละทันตุสัพพธา อาภาวนาพิรตตาหุตัวขัดชั้นตัวเทวตาคตาสัพเพทำสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันตยังพระงอรหันตานันจตเตชนารักขังพันธามิสัพพะโซยี่สิบบทสวดเทว,วตาปฏาาาิทนคาถาท่านทำไมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปขเรโพทิขเรตหิงตหิงตาธรรมมาธานีนาพวันตุโกชิตาสติกรรณเตทวิหารมันทะเดทต่ราจะมัจานวกาจพิกา สารามิกาธานาปฏิอุปัสการขามาจเตสานิขามาจเอิสรัสสปานาปุตาสุขิตาพวันตุเตชราผู้ชายเยบิจะอันทัสัมภวาสังเสธาชาตาอัตถโวปปาติกาอิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกัสการุณตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโอธรรมธาราจะปุขราสังโคหุตุสัมมาโควะอัตถายาจะหิตายาจะอัมเฮระคตุสตังธรมโอสเพปิธรรมะจ นิโมผูิ้งซ้ำปาปวเนยยามะทำเมียอริยาภะเวทิเตยยี่สิบเอ็ดหมสวดสัพพปติทานาคาธาธรรมยามปฏิทานาคาถาโยปนามาเส มุญญาสิทานิกตัสชายานัญญานิกตานิเมเตสันจักภาคิโนหุนตุสัตตานันตปะมานกาเยปิยังพุนาวันตาจามัยหังมาตาปิตาทยโยทิท่าเมจาปยาติท่าวาอันเยมาจตตาเวริโนสัตตาติทันติโลกะสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุวการสังสารันตภวะเวยาตังเยปิจานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมานณประชานติเทวาเตสังนิเวทะยุ มายานินานภุญญาณามน์โมทานาหิตุนาสเพสตาสตาห้นตัวเวราสุขเชวีโนเข้มัปทันจะปะปองตัวเตสาสาสิทธาตังสุภาพัสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทําในปัจจุบันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทําแล้วคือจนเราได้เป็นที่ดังผู้มีคุณ มีมารดาและมีดาวของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหลือแม้ไม่ได้เห็นในสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาลางหลายมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันท่าหลายขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภกน้อยและวกใหญ่สัตว์เร,ร่าได้ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วลสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุเกือ้อนุบันาบนทั้งหลายที่พระพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศรัทธาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางรรมขอถวยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออโมทนาแล้วโปรดดำเนินป่อนให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมุ ภาคกิ่งไปดีพินาถโดยมลณิธิสมเด็จพยายนาสองวรวัดบาวรนิเวศวิหารตรอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3มสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริษและคำมงคลในพระคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิุประการเทิน